กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ทำการปฏิวัติรัฐประหาร ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในครั้งนี้หัวหน้าคณะปฏิวัติได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยตนเอง การบริหารประเทศ ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ดำเนินการบริหารประเทศ ครบ ห้า ปี สืบทอดอำนาจผ่านการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่ง ตอนนี้ครบหนึ่งปีแล้ว รวมแล้วท่านประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารประเทศ หก ปี หก ปีของการเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านใช้งบประมาณของประเทศไป สิบเจ็ดจุดห้า ล้านล้าน หก ปี สิบเจ็ดจุดห้า ล้านล้าน เป็นงบประมาณแบบขาดดุล ทุกปี ท่านกู้เงินทั้งหมด สามจุดหก ล้านล้าน รวมทั้ง งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะเข้าในปีในปลายปีนี้ รวมแล้ว ท่านจะกู้เงินอยู่ สี่จุดสอง ล้านล้าน สำหรับวันนี้ ท่านขอกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน เป็นเงินก้อนสุดท้าย ที่ท่านจะกู้ได้ เพราะจะชนเพดานของความเสี่ยง ความเสี่ยงก็ทุกคนก็รู้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ถ้า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านผ่าน ก็ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมา ท่านบอกว่าจะคืนความสุขให้พี่น้องประชาชน วันนี้ท่านคืนเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ความทุกข์ หวังว่า ท่านจะมีความสำนึก ในสิ่งที่ท่านทำลงไป วันนี้ทุกชนชั้น ไม่ว่ามหาเศรษฐี ชนชั้นกลาง จนถึงเกษตรกรผู้ใช้แรงงาน เศรษฐีก็เดือดร้อนครับ สี่แสนล้านเนี่ยเอาให้เศรษฐี ไปเยียวยาตัวเอง เอส เอ็ม อี เยียวยาตัวเอง ประชาชนผู้ใช้แรงงาน ชาวบ้านไม่มั่นใจในอนาคตของตนเองและอนาคตของประเทศชาติ อยู่ในความหวาดกลัว ต่ออนาคตของตัวเองในวันข้างหน้า ท่านใช้มาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดบริหารราชการแผ่นดิน ในสถานการณ์ฉุกเฉิน หนึ่งห้ามออกนอกเคหสถานสี่ทุ่มถึงตีสี่วันนี้ท่านผ่อนปลนเป็นห้าทุ่มถึงตีสี่ ผมถามว่ากลางคืนเนี่ย กับกลางวันที่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยอันไหนมันอันตรายกว่ากัน มันมีประโยชน์อะไรที่ท่านจะต้องไป มีเคอร์ฟิวยกเลิกเถอะครับ ให้คนเล็กคนน้อยเขาได้มีโอกาสทำมาหากินให้แท็กซี่ได้วิ่งตลอดทั้งคืน ให้สถานบริการเขาได้ทำงานมากกว่านี้โรงเรียนกับห้างสรรพสินค้าอันไหนอันตรายกว่ากันครับท่านประธาน มาตรการของท่านน่ะท่านต้องกลับมาดูว่าการศึกษาของเยาวชน สำคัญกว่า สำคัญที่สุด วันนี้สิบจังหวัด สิบจังหวัดไม่มี ผู้ป่วยโควิด ยกตัวอย่างจังหวัดน่าน ไม่มีตั้งแต่ต้นแล้ว ท่านก็ให้เด็กหยุดเรียน แล้วบอกว่าไปเรียนทางอินเทอร์เน็ตผมถามว่าโรงเรียนบ้าน บ้านนอกห่างไกล เขาจะมีคอมพิวเตอร์ไหมแม้แต่ไฟฟ้ายังจะไม่มีเลย เขาจะเรียนอย่างไรครับ พ่อแม่ยังไม่รู้จักคอมพิวเตอร์เป็นยังไงเลยครับ ถามว่าเอออยากจะให้ลูกมีเนี่ยจะไปกู้เงินเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ ทั้งหมดอุปกรณ์ หมื่นห้าพัน ถึงสองถึงสองหมื่นบาท ท่านประธานครับ ช่วยเปิดสไลด์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า บ้านที่พอมีอันจะกินนะครับ ก็พอจะซื้อคอมพิวเตอร์และให้ลูกเรียนทางไกลได้ แต่ต้องเฝ้านะครับ เผลอๆก็ไปดูเรื่องอื่น ผมไปแจกแอลกอฮอล์กับหน้ากาก เด็กบอกว่าไม่ไม่ได้เรียนหรอกครับผมก็เล่นเกมครับ ถือโทรศัพท์บนเครื่องคอมพิวเตอร์ พ่อแม่ก็ต้องคุมอยู่ มีลูกสามคนเนี่ยนะครับ ออกจากโรงเรียนเลยครับ ไม่สามารถที่จะไปเรียนได้ เพราะไม่มีอุปกรณ์ให้ลูกเรียน ผมถามว่า จังหวัดสิบจังหวัดที่ไม่มีโควิดเนี่ยท่านปิดเขาทำไม ถ้าเกิดท่านผ่อนคลายมาตรการทั้งหมด เขาซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์มาด้วยเงินกู้นอกระบบเนี่ย แล้วจะให้เขาเรียนทางอินเทอร์เน็ตต่อไปหรือไม่ วันนี้ท่านท่านอย่าเหมาเข่งอันไหนที่มันปลอดภัยก็ให้เขาเรียนตามปกติ มันปลอดภัยกว่าห้างสรรพสินค้าโรงเรียนมีระเบียบวินัย ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปต้องเริ่มคิดกระทรวงศึกษาธิการต้องเริ่มผ่อนคลายให้เขา มันยากลำบากมาก พ่อแม่บางคนไม่ได้ไปทำงานเพราะต้องดูลูกให้เรียน ท่านประธานครับ ผมอยากจะให้ท่านรัฐมนตรีที่นั่งอยู่นะครับช่วยไปประชุมซะ นะครับ คืออย่างนี้ครับที่จังหวัดเขาให้สิทธิผู้ว่า ได้ตัดสินใจดำเนินการเรื่องต่างๆภายในจังหวัด เป็นสิทธิ์ของท่านผู้ว่าผมอยากจะให้ ล็อตแรกเนี่ยสิบจังหวัดที่ไม่มีโควิดเนี่ย ผู้ว่าคุยกับศึกษาธิการจังหวัดจะเอายังไงดีเริ่มยังไงดี ถึงท่านจะให้ไปเปิดเรียนเดือนหน้าท่านก็ต้องเริ่มอยู่ดี เริ่มตัวอย่างซะตั้งแต่วันนี้ แล้วอย่าให้เขาซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วครับบ้านนอกครับ ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่มีแล้วจะให้เป็นค่า ซื้อของให้ลูกและให้ลูกต้องติดเกมติดอินเทอร์เน็ตอีกต่อไป แต่ว่าถ้าเลี่ยงไม่ได้ ท่านต้อง ให้เขาครับ วันนี้การเยียวยา นักเรียนในมหาวิทยาลัยนักศึกษาเด็กนักเรียนมัธยมเด็กชั้นประถม ไม่ได้รับการเยียวยาครับ เขาเป็นคนไทยหรือเปล่าครับเขากินข้าวหรือเปล่าครับ บอกว่า เหตุผลคืออะไรครับ ไม่มีเหตุผลครับ แล้วพ่อแม่ก็ต้องดูแลเขา อยู่บ้านยิ่งหนักครับกินข้าวสามมื้อครับ ไม่ต้องไปไหนทำกับข้าวให้ลูกกิน วันนี้การเยียวยาของท่าน ที่ฟังมาเนี่ยนะครับ หกสิบห้าล้านคนเข้าถึงกี่คนครับ เข้าถึงแค่สามสิบล้านคน อีกครึ่งประเทศทำยังไงครับ ท่านบอกว่ามันวุ่นวาย มันวุ่นวายมันสับสนอลหม่านจะเอาเงินที่ไหนไปให้ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมก็คนไทยคนหนึ่ง เวลาเป็นหนี้สาธารณะผมก็เป็นครับ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทต่อหัวผมก็เป็นครับเด็กนักเรียนเด็กเกิดใหม่ก็เป็นครับ แต่ทำไมเขาไม่ได้รับการเยียวยา คนไทยทุกคนไม่ว่าข้าราชการทหารตำรวจ ลูกจ้าง เขาเสียภาษี เงินเดือนก็เงินเดือนครับแต่การเยียวยาก็แยกออกมาครับต้องให้เขาครับ ทุกวันนี้ไปถามตำรวจสิครับคนไหนไม่มีหนี้บ้าง มันไม่มีเงินจะกิน ถึงเขาจะมีเงินเดือนแต่เขาไม่มีเงินกิน ต้องเยียวยาทุกคน ง่ายๆบัตรประชาชน ไม่ว่าข้าราชการที่อยู่ในห้องนี้ ทุกคนควรได้รับการเยียวยา หมื่นห้าหมื่น เหมือนกัน แล้วจะเอาเงินมาจากไหนอ่ะทยอยจ่ายเขาสิครับ เอานายพิเชษฐ์ คุณก็อยากได้เหรอ ก็เป็นสิทธิ์ของผมอ่ะ ถ้าให้ผมผมจะให้ใครต่อก็ได้ เอาง่ายๆครับ บัตรประชาชนนี้สามารถไปแลกเอาเงินได้ หมื่นห้าพัน เวลาไหนก็ได้ ท่านประธานครับ มันจะทำให้เงินหมุนเวียน ในประเทศมากขึ้นกว่านี้และความเหลื่อมล้ำก็จะไม่เกิด ถ้าท่านเยียวยาทุกคน หกสิบห้าล้านคนก็ใช้เงินอยู่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน เงินเหล่านี้จะหมุนอยู่ในประเทศใช้จ่ายในประเทศ มันไม่หนีไปไหนแล้วครับกินใช้ซื้อของซื้อข้าว ซื้ออาหาร เงินก็จะหมุนเวียนอยู่ในประเทศของเรา ท่านประธานครับวันนี้เยียวยายักษ์ใหญ่ บริษัทยักษ์ใหญ่ สี่แสนล้าน เอส เอ็ม อี ห้าแสนล้าน กองทุนหมู่บ้านน่ะใส่เข้าไปหมู่บ้านละล้าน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  เจ็ดหมื่นล้านครับ วันนี้ไม่มีข้าวกินไปขอกู้เงินกองทุนหมู่บ้านจะเอาลูกไปโรงพยาบาล จะไปจ่ายค่านู่นค่านี่เล็กๆน้อยๆขอไปกู้กองทุนหมู่บ้านไม่มีตังค์เพราะทุกคนก็ไม่มีใครมาจ่ายหนี้ เงินในกองทุนหมู่บ้านก็หมดทุกคนยืมหมด เอาใส่ให้เขาเป็นหนึ่งล้านบาทป้องกันการฆ่าตัวตาย ท่านให้คนรวยให้ เอส เอ็ม อี ท่านต้องให้หมู่บ้านด้วย เงินก็จะหมุนในหมู่บ้านอีกรอบหนึ่ง ท่านประธานครับ ขอสไลด์ต่อไปครับ ปลดหนี้สาธารณะ ท่านประธานครับ วันนี้เราต้องมาเริ่มเมกะโปรเจกต์ Golden Act Special Economic Zone ภาคใต้ห้าจังหวัดขอสไลด์ต่อไปครับ ตรงนี้คือมรดกตกทอดที่ บรรพบุรุษได้ให้เราไว้ ขอสไลด์ต่อไปครับ เส้นทางเดินเรือตรงนี้ เหลือที่สุดท้ายของโลกที่จะต้องทำ ท่านประยุทธ์ท่านดีมากครับผมชมท่านตลอดว่า ท่านได้สร้าง เอ็น อี ซี ไว้ สร้าง อี อี ซี ไว้ นะครับสร้าง เอส อี แซด ตามชายแดน แต่วันนี้ที่ภาคใต้ ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการขุดคลอง คลองไทยครับ ห้าจังหวัดภาคใต้สไลด์ต่อไปครับ ตรงนี้นะครับ จะมีคลองอยู่สองเส้น แล้วก็เส้นเล็กอีกสองเส้นเป็นสี่เส้นต่อไปครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลเมตร นะครับตัดผ่านห้าจังหวัดกระบี่ ไปจนถึงสงขลานคร ต่อไปครับ ลักษณะคลอง จะเป็นเหมือนเวนิสตะวันออกตรงนี้ประเทศสิงคโปร์ยอมรับว่าถ้ามีอันนี้เกิดขึ้นเขาจะยากจนทันที แต่ว่าตรงนี้จะมีรายได้เข้าประเทศปีละสี่ล้านล้านบาท หนี้สาธารณะ เจ็ดล้านล้านบาทตรงนี้สามารถทำให้คนไทยหมดหนี้ แล้วก็เข้าสู่แดนศรีวิไลได้ ต่อไปครับ นี่คือลักษณะที่มันจะเกิดขึ้นในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งสภาผู้แทนราษฎร ตั้งกรรมาธิการวิสามัญนะครับได้ ดำเนินการเพื่อที่จะทำให้มันเกิดศึกษาอยู่นะครับต่อไปครับ วันนี้ประเทศไทยมีโอกาสประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียติดอันดับโลกว่าการสาธารณสุขเราดีที่สุด ท่านต้องฉวยโอกาสนี้ ทำตัวเอง ให้เป็นศูนย์กลาง medical hub ของเอเชียของโลก การลงทุน ก็จะย้ายมาที่เมืองไทยมากขึ้น ฝากท่านนายกว่าวันนี้ท่านยังไม่พูดอะไรเลยเกี่ยวกับการขุดคลองไทยเกี่ยวกับเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ซึ่งเป็นระดับโลก ท่านไม่พูดเลย ท่านกู้เงินกู้เงินใช้เงินงบประมาณมาสิบเจ็ดล้านล้าน แค่ท่านประกาศว่าใช้เงินแค่ห้าร้อยล้านศึกษาความเป็นไปได้การขุดคลองไทย เพื่อสร้างเศรษฐกิจระดับโลกแค่นี้ความเชื่อมั่นก็มาสู่ประเทศไทยแล้วทำไมท่านไม่พูด ท่านตอบผมยังอยู่หรือเปล่าเมื่อวานก็ถามหาอยู่หรือเปล่า ตอบเลยครับว่าตรงนี้เป็นแมกกะโปรเจกต์ของคนไทย ซึ่งต้องการโดยเร่งด่วนทำไมท่านไม่พูด มีเบื้องหลังอะไรที่มาทำให้ท่านไม่พูดขอบคุณครับท่านประธานครับ